Boy, you don't know how it feels when you whisper in my ear. Boy,
สวัสดีครับเปเป้ ละลายพันธุ์วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการถ่ายทำรีวิวน้ำหอม วันนี้ผมมีความภาคภูมิใจมากๆ แล้วก็ เป็นสิ่งที่ดีมากๆอีกวันหนึ่งของผมในวันนี้ครับที่ผมได้มีโอกาสได้นำเอาน้ำหอมผู้ชายตัวหนึ่งของดีไซเนอร์แบรนด์แบรนด์ดังแบรนด์หนึ่งที่ผมเชื่อว่ามีหลายๆคนครับกำลังเฝ้ารอคอยที่อยากจะเห็นรีวิวตัวนี้ของเปเป้ ละลายพันธุ์และก็อาจที่อยากที่จะเห็นเวอร์ชันของภาษาไทยครับที่เขามีการพูดคุยถึงน้ำหอมตัวนี้กัน วันนี้ผมก็เลยได้รับโอกาสที่ดีครับที่ได้ นำเสนอน้ำหอมตัวนี้ เนื่องจากมีน้องคนหนึ่งครับซึ่งสนิทกันแล้วก็ได้มีการส่งน้ำหอมตัวนี้มาให้ผมได้สืบทอดความรู้สึกของเปเป้ ละลายพันธุ์นะครับที่มีต่อน้ำหอมตัวนี้ให้กับทุกๆคนได้ชมกันถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเป็นโอกาสที่ดีที่ผมได้นำมันมาในวันนี้เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นตัวไหน น้ำหอมตัวนี้ครับเป็นน้ำหอมจากดีไซเนอร์แบรนด์แบรนด์ดังซึ่งผมเชื่อว่าไม่มีใครที่ไม่รู้จักเป็นแบรนด์ที่มีการสั่งสมประสบการณ์ต่างๆสืบทอดเรื่องราววัฒนธรรมของเขานะครับมาไม่รู้กี่ทศวรรษแล้วครับคือแบบยาวนานมากๆเป็นแบรนด์ที่มีความเป็น high-end ค่อนข้างสูงมีระดับหรูหราอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มี ถือว่าเป็นแบรนด์ loyalty ที่มีลูกค้ามีกลุ่มคนนะครับที่มีความซื่อสัตย์ต่อแบรนด์นี้ของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆมีฐานลูกค้าที่ค่อนข้างที่จะแพร่หลายไปทั่วโลกเป็นแบรนด์ที่มีความเข้มแข็งมีความ strong มากๆแบรนด์นั้นก็คือเจ้า Chanel ตัวนี้นี่เองครับและในวันนี้ครับผมได้มีการนำเอาน้ำหอมผู้ชายของ Chanel ตัวนี้ครับซึ่งผมเชื่อว่าเป็นในรุ่นรุ่นหนึ่งที่มี การพูดถึงมีการกล่าวถึงค่อนข้างมากแล้วก็เป็นรุ่นที่มีการที่แบบว่ามียอดขายที่ค่อนข้างสูงมาก อีกรุ่นหนึ่งของแบรนด์เขาเลยทีเดียววันนี้ที่ผมเลือกสถานที่นี้ครับซึ่งเป็นสถานที่ที่ผมเคยได้มานั่งพึมพำ <laughs> มานั่งพูดพร่ำทำเพลงเกี่ยวกับน้ำหอมที่ผมรักนะครับและถ้าเกิดย้อนเวลากลับไปครับเมื่ออดีตกาลนะครับเมื่อช่วงแรกๆที่ผมทำรีวิวน้ำหอมเนี่ยสถานที่ตรงนี้ครับในคณะเกษตรของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยที่ผมมาจอดรถพูดอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยครับ <laughs> ซึ่งก็เป็นสถานที่แรกๆเลยที่ผมเลือกที่สำหรับเป็นนอกสถานที่นอกจากที่บ้านของผมเองแล้วเนี่ยนะครับและตรงจุดๆนี้ผมเคยได้มานั่งพูดถึงเจ้าน้ำหอมตัวนี้ครับของแบรนด์นี้นั่นก็คือเจ้า Bleu de Chanel Eau de Parfum ซึ่งถือว่าเป็นน้ำหอมตัวแรกของ Chanel เลยครับที่ผมมานั่งคุยอยู่ตรงที่ตรงนี้เนี่ยครับ สำหรับ Bleu de Chanel Eau de Parfum เนี่ยเป็นตัวเดียวที่ผมมีในลายนี้ของ Bleu de Chanel ตัว Eau de Toilette เนี่ย ผมไม่ได้ซื้อเข้ามาใช้เพราะว่าส่วนตัวของผมเองแล้วเนี่ยตัว Eau de Toilette เนี่ยมันไม่ค่อยติดผิวเท่าไหร่อาจจะกระจายตัวได้ดีในช่วงแรกๆแต่ความติดทนนานนั้นมันไปกับผมไม่ค่อยได้ผมจึงเลือกใช้ Eau de Parfum แต่มาในปีล่าสุดครับปี 2018 ปีนี้ครับทาง Chanel นะครับก็ได้มีการ ทำการ flanker ตัวใหม่ในไลน์ของ Bleu de Chanel ของเขาเนี่ยครับ ให้มีอีกรุ่นหนึ่งซึ่งมีความเข้มข้นมากขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้ perfumer อีกท่านหนึ่งซึ่งชื่อว่าโอลิเวียโพชผมไม่แน่ใจออกเสียงเขาถูกหรือเปล่านะครับ เพราะปกติแล้วเนี่ยในไลน์ของ Bleu de Chanel เนี่ยน่าจะเป็นรุ่นพ่อเนาะแจ็คเกอร์หรือ Jacques Polge นะครับ เป็นคนปรุงแต่ง แต่พอมาในรุ่นนี้ของ Bleu de Chanel ตัวนี้ครับ ผม proudly present มากๆ ผมเพิ่งได้มาสดๆ ร้อนๆ วันนี้เลยครับ มีน้องคนหนึ่งที่น่ารักมากๆ ที่เป็นคนที่พูดคุยกันมาจากผู้ติดตามกลายมาเป็นพี่เป็นน้องกันที่คุยกันแบบว่าได้ถูกปากถูกคอ แล้วเราก็รู้จักกันมาเป็นระยะเวลาเป็นแบบปีกว่าแล้วนะครับ เขาก็ได้มีการส่งน้ำหอมตัวนี้ครับของ Bleu de Chanel Parfum นะครับในรุ่นปี 2018 ล่าสุดเลยครับ มาให้ผมทางไปรษณีย์เมื่อเช้าผมก็ขับรถเข้าไปที่ออฟฟิศแล้วก็ไปรับมา แล้วก็คือตื่นเต้นมากๆ คือเดี๋ยวผมจะมา unbox พร้อมๆกับทุกๆคนเลยครับ ผมยังไม่เคยไปลองกลิ่นของเขาที่ไหนมาก่อนเลย ที่นี่จะเป็นที่แรกที่ผมเนี่ยจะได้มีการ สัมผัสกับกลิ่นของเจ้า Bleu de Chanel Parfum นะครับเป็นครั้งแรกพร้อมๆกับทุกๆคนที่นั่งฟังผมพูดอยู่ตอนนี้ หรือนั่งดูเปิดรีวิวของผมอยู่ตอนนี้ครับ คือเรามารู้สึกไปพร้อมๆกันเลย อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ แฟนๆพันธุ์แท้ของ Chanel นะครับ โดยเฉพาะแฟนๆพันธุ์แท้ของน้ำหอมในลายผู้ชายนี้ของเขาสำหรับเจ้า Bleu de Chanel นะครับ ก็น่าที่จะถูกอกถูกใจกันมากอยู่แล้วสำหรับไม่ว่าจะเป็นตัว Eau de Toilette หรือ Eau de Parfum มันถูกวางขายตั้งแต่มันถูกวางขายเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะ popular เป็นน้ำหอมตัวหนึ่งที่ประสบความสำเร็จมากๆ ที่ทำยอดขายให้กับทาง Chanel เนี่ยได้อย่างแบบโอ้โห มากมายอลังการงานสร้างมากๆเลย ทีนี้เขาก็มีการต่อยอดมีการ flanker กลิ่นออกมาเรื่อยๆสำหรับตัว Eau de Toilette นะครับมันออกวางขายมาเมื่อปี 2010 นะครับแล้วก็ปรุงแต่งโดย Jacques Polge นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นอีก 4 ปีนะครับ ปี 2014 ก็ได้มีการ flanker ออกมาโดยเป็นในรุ่นของ Eau de Parfum ก็คือเพิ่มความเข้มข้นขึ้นจาก Eau de Toilette นะครับ ก็ยังคงเป็นผลงานการปรุงแต่งจาก Jacques Polge อยู่นะครับ ก็ให้ความเข้มข้นขึ้นมาอีกในระดับหนึ่ง ก็ยังคงครองใจสาวกของ Chanel ได้อย่างเหนียวแน่นนะครับ พอมาปีล่าสุดอีก 4 ปีนะครับ เหมือนกับจะทุกๆ 4 ปีเลย 2010 2014 และมาปีล่าสุดสำหรับปี 2018 ทาง Chanel นะครับก็ได้ให้ Olivier Polge นะครับ มาต่อยอดนะครับ มาเพิ่มความเข้มข้นให้กับน้ำหอมในลายนี้ของเขาสำหรับ Bleu de Chanel ซึ่งเป็นน้ำหอมในลายที่เขา ผมคิดว่า Chanel เนี่ยคงจะรู้ดีครับว่า ในลายน้ำหอมของเขาทั้งหมดที่มีอยู่เนี่ย Bleu de Chanel เนี่ยครับน่าจะเป็นตัวหนึ่งที่สามารถที่จะครองใจ กับคนหลายๆคนแล้วก็คนทุกรุ่นทุกยุคทุกสมัยเลยอะไรเงี้ยครับ จนเขาเนี่ยได้มีการมาต่อยอดความสำเร็จให้กับใน Bleu de Chanel ในรุ่นนี้ของเขา โดยเพิ่มความเข้มข้นขึ้นไปอีกนะครับ โดยเป็นรุ่น Parfum นะครับ Pour Homme ล่าสุดเลยครับสำหรับปี 2018 ผมเชื่อว่าสาวกของ Bleu de Chanel นะครับน่าจะถูกอกถูกใจกันที่ได้เห็นว่าเฮ้ยมันมีความเข้มข้นขึ้นไปอีก ใครที่เคยประสบความล้มเหลวกับตัว Eau de Toilette หรือไอตัว Eau de Parfum นะครับว่ามันไม่ค่อยติดทนนานกลิ่นไม่ค่อยกระจายนะครับ เดี๋ยวยังไงลองมาพิสูจน์กลิ่นดูครับว่าตัว parfum นะครับมันจะ มาแก้ไข สิ่งต่างๆที่มันบกพร่องไปกับบางคนที่ไปใช้ตัว Eau de Toilette Eau de Parfum แล้วมันไม่โอเคเนี่ยสำหรับ parfum เนี่ยมันโอเคไหมแน่ๆนะครับสำหรับกลิ่นของตัว Eau de Toilette หรือ Eau de Parfum นะครับมันทำไว้ได้ดีอยู่แล้ว แต่สำหรับตัวไอ้เจ้าตัว parfum นะครับมันจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยเดี๋ยวผมจะ unbox เดี๋ยวนี้เลยครับแกะดูกันไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะเริ่มเลย ออกมาแล้วครับ ตอนนี้เราก็แกะซีลเรียบร้อยครับทีนี้ก็มาดูที่กล่องก็เนี่ยครับ เปิดฝากล่องมาละนะครับบนฝากล่องก็จะมีโลโก้ของ CC หรือ coco นะครับสัญลักษณ์ของ Chanel ข้างในก็มีสัญลักษณ์ตัว CC เหมือนกันเห็นไหมครับ ข้างใน มีกระดาษ supporter เรียบร้อยนี่ครับนี่คือขวดเห็นฝาข้างในไหมครับ <laughs> ก็จะเห็นคำว่า CC เหมือนกันอยู่บนฝา เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกันครับในเรื่องของดีไซน์ของขวด แพ็กเกจต่างๆนะครับ เริ่มกันที่ให้ดูที่ขวดเลยแล้วกันเดี๋ยวกล่องเดี๋ยวค่อยดู มาดูความแตกต่างระหว่าง Eau de Parfum นี่ครับทางซ้ายมือของผมนี่นะ นี่คือ Eau de Parfum และทางขวามือของผม นี่คือ ตัว parfum ครับจะเห็นว่าขวดเนี่ยมีลักษณะที่เหมือนเดิมครับสีสันเหมือนเดิมเป็นทรงสีทรงก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมสีสันก็เป็นสีน้ำเงินเข้มๆเหมือนเดิมเลย แต่ตัวหนังสือเห็นไหมครับถ้าเกิดดูที่ตัว parfum เนี่ย ฟอนต์เหมือนเดิมแต่สีสันของเขาเนี่ยจะออกสีครีมครีมส้มๆนะครับแต่สำหรับตัว Eau de Parfum เนี่ยจะเป็น ฟอนต์แบบเดิมนะครับแต่ว่าเป็นตัวสีขาว นูนๆนะไม่นูนโอเคไม่นูนเป็นการสกรีนไว้ที่ขวดเป็นตัวสีขาว ส่วน parfum สีออกครีมๆส้มๆแบบนี้นะครับ รวมแม้กระทั่งที่ฝาครับที่ cap ของเขาตัว CC ที่เขาอยู่บนบริเวณนี้ครับ ตัว Eau de Parfum เนี่ยจะเป็นสีขาวครับ แต่สำหรับตัว parfum จะเป็นสีออกครีมๆส้มๆนะครับ batch code ก็ยังอยู่ที่บริเวณนี้เหมือนเดิมครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะครับ นี่ครับ batch code 2505 เนาะลองไป search กันดู สำหรับขนาดอาจจะไม่เหมือนกันเพราะว่าตัว Eau de Parfum ที่ผมมีเนี่ยเป็นขนาด 150 มิล แต่สำหรับตัว parfum ที่ผมได้มารีวิวเนี่ยเป็นขนาด 100 มันก็จะเล็กลงมาอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ ทีนี้เดี๋ยวให้ดูที่ลักษณะของกล่องบ้างครับ ว่ามันมีอะไรที่แตกต่างไปจากเดิมบ้าง นี่ครับ นี่คือกล่องนะครับ ดูที่แพ็กเกจ กล่องด้านซ้ายมือของผมจะเป็นในรุ่นของ Eau de Parfum ขนาด 150 มิลก็จะใหญ่กว่า 100 อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ตัว parfum นะครับ 100 มิล จะเห็นว่าสีสันเหมือนเดิมครับ สีน้ำเงินเข้ม ขอบดำก็จะเล่นเป็นสีดำ แล้วก็ข้างในสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นสีออกน้ำเงินเข้มๆ ขอบตัดด้วยสีดำอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนเดิมเลยครับทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ยกเว้นตัวหนังสือ ใช้ฟอนต์เดิมแต่สีสันแตกต่างกันครับ ตัว parfum จะเป็นสีออกครีมส้ม ตัว Eau de Parfum เป็นสีขาวแบบนี้ ราคาของเขาเนี่ยในขนาด 100 มิลสำหรับตัว parfum นะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนี่ครับ ตัวนี้เป็นกล่องแบบของเคาน์เตอร์เลยนะครับ ของบนห้างเลยไม่ได้แบบนำเข้าที่ไหน ตัวนี้ 5,700 บาทสำหรับ 100 มิลในแบบ parfum แต่ถ้าเกิดเป็น Eau de Parfum ที่ผมเคยได้มา 100 มิล ตอนนั้นเนี่ยราคามันยังไม่ปรับขึ้นเนาะ 5,450 บาท แต่ตอนนี้น่าจะประมาณ 5,900 หรือ 6,000 ผมไม่แน่ใจในขนาด 100 มิล ถ้าขนาด 100 มิลน่าจะประมาณ 5,000 บาทนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาของ Eau de Parfum กับ parfum เนี่ยผมว่ามันน่าจะแตกต่างกันอยู่ที่ประมาณสัก 700 บาท เพราะว่ารู้สึกว่าในขนาด 100 มิลของ Eau de Parfum ในตอนนี้น่าจะ 5,000 หรือ 5,100 ผมไม่แน่ใจลองไปเดินดูนะครับ แต่สำหรับตัว parfum เนี่ย 5,700 บาท ไปลองดูได้ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันในเรื่องของกลิ่นนะครับ ผมอาจจะยังไม่ได้พูดถึง performance ในเรื่องของประสิทธิภาพ ในการกระจายตัว การกระจายตัวอาจจะจับได้ในตอนนี้ แต่ในเรื่องของ longevity หรือความติดทนนานเนี่ยผมอาจจะพูดถึงได้ไม่เต็มปากนะ เพราะว่าผมยังไม่ได้มีการลองใช้ทั้งวัน เพราะผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลย ถือว่าเป็น first impression ที่ผมรู้สึกในเรื่องของกลิ่นละกัน ถ้าเริ่มแรกเดิมทีแล้วเนี่ย ผมเองเนี่ยผมออกตัวไปแล้วว่าผมชอบในตัว Eau de Parfum มากกว่าตัว Eau de Toilette เพราะฉะนั้นผมไม่ได้เอา Eau de Toilette มาพูดถึงในรีวิวตัวนี้นะครับ จะรู้สึกว่าในตัว Eau de Parfum เนี่ย จริงๆผมชอบมากครับสำหรับ Bleu de Chanel ไม่งั้นผมคงไม่ซื้อมา ผมชอบกลิ่นที่มันหอมแบบสดชื่นสดชื่นของเขานะครับ แล้วก็มีความสุภาพของกลิ่น แต่ไม่รู้มีใครเป็นแบบผมหรือเปล่า ในบางครั้งที่ผมรู้สึกว่าวันนั้นผม moody หรือว่าผมงานผมเยอะ หรือว่าผมนอนน้อยพักผ่อนน้อยเนี่ย พอผมใช้เจ้า Bleu de Chanel ตัว Eau de Parfum เนี่ย บางทีผมรู้สึกว่า คือ กลิ่นเปรี้ยวๆของมันเนี่ยไอ้กลิ่นเกรปฟรุตอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็กลิ่นที่เป็น incense แบบกำยานเนี่ยครับกลิ่นออกธูปๆที่ทุกคนรู้สึกกันเนี่ย ในช่วงท้ายๆเนี่ยผมรู้สึกว่าบางทีมันทำให้เรารู้สึก เวียนหัวนะคือไม่รู้นะไม่มีใครเป็นแบบผมไหมบางคนอาจจะชอบมันมากๆอยู่แล้วผมเองก็ชอบผมบอกไปแล้วแต่บางทีเนี่ยในความบางช่วงบางอารมณ์เนี่ยน้ำหอมตัวนึงที่เราชอบเรารักอยู่เนี่ยบางทีมันก็ทำร้ายเราได้เหมือนกันนะ แต่ก็โดยรวมแล้วผมก็ชอบอยู่สำหรับ Eau de Parfum นะครับผมได้สเปรย์ Eau de Parfum ไว้ทางด้านขวามือแล้วนี่นะครับ เดี๋ยวมาดูทางด้านซ้ายมือของผมนะครับว่าเจ้า parfum เนี่ยเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมลองสเปรย์เลยนะครับ 1 2โอ้สเปรย์ของเจ้า parfum นี่ค่อนข้าง แน่นครับคือไม่นุ่มเหมือนตัว Eau de Parfum ครับเหมือนเขาน่าจะมีการ ปรับเปลี่ยนลักษณะของการทำงานกลไกของเขานะครับให้มันดูแบบ มีความแข็งแรงมากขึ้นก็ฟืดแต่ฟืดเดียวออกมาเลยเนี่ยครับ เดี๋ยวจะลองสเปรย์ให้ดูของ Eau de Parfum อีกรอบนึงนะ จะให้ดูว่ามันนุ่มกว่ายังไงบ้างเนี่ยครับผมสามารถ control ได้เห็นไหมครับกดน้อยๆได้แต่ตัว parfum เนี่ยต้องกดลงไปคือไม่สามารถ control แบบเล็กๆได้อะ พยายามมากนะนิ้วสั่นเนี่ยพอกดปุ๊บมันก็ฟืดออกไปเลยสำหรับตัว parfum ในเรื่องของกลิ่นนะครับสำหรับ parfum และ Eau de Parfum ที่ผมรู้สึกได้ในช่วงแรกนะครับสำหรับ Eau de Parfum เนี่ย ผมคุ้นเคยดีอยู่แล้วกลิ่นมันจะมีความเปรี้ยวครับ เปรี้ยวของเกรปฟรุตหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วผมก็รู้สึกว่ากลิ่นของ Eau de Parfum เนี่ยเมื่อใช้ไปสักพักเนี่ยมันจะรู้สึกถึงกลิ่นเหมือนคล้ายๆกับนมเปรี้ยวหอมๆแต่มันหอมนะเป็นกลิ่นนมเปรี้ยวเหมือนนมเปรี้ยวบิทาเก้นอะไรแบบนี้ที่เป็นนมเปรี้ยวที่แบบให้ความรู้สึกแบบเปรี้ยวปลาแรมปลาแรมเนี่ยครับแล้วก็มีกลิ่นแบบทูบๆกำยานกำยานซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ของเจ้า Bleu de Chanel Eau de Parfum ที่มีอยู่แล้วอย่างเต็มตัวนะครับแต่สำหรับในตัว Parfum เนี่ยครับ ถ้าจะถามความรู้สึกในห้วงแรกว่า ผมรู้สึกความแตกต่างยังไงบ้าง ผมรู้สึกว่าในตัว parfum เนี่ยความเปรี้ยวเนี่ยมันถูก drop ลงมาเป็นความ สุขุมสุขุมนะครับ มันยังมีความคมอยู่ในเนื้อกลิ่นในลักษณะของ Bleu de Chanel แต่ผมรู้สึกว่าในตัว parfum เนี่ยมันมีความรู้สึกที่ ให้ความสุขุมมากกว่าตัว Eau de Parfum Eau de Parfum ในช่วงแรกออกมาเนี่ยคือจะเปรี้ยวเลยไม่รู้ใครรู้สึกเหมือนผมไหมนะแต่ผมรู้สึกว่ามันถึงแม้ว่ามันเป็นน้ำหอมที่ดู safe scent และสุภาพมากๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมยังมองว่า Bleu de Chanel เนี่ยเป็นน้ำหอมแนว citrus ที่มีความเปรี้ยวค่อนข้างเข็ดฟันนะถ้าเกิดจะเปรียบเทียบเนี่ยอารมณ์ที่ได้เนี่ยคือมันจะคล้ายๆกับเหมือนกับ Bleu de Chanel Eau de Parfum เนี่ยเหมือนกับว่ามะม่วงที่เราเพิ่งเด็ดออกมาจากขั้วเนี่ย มันยังไม่ลืมต้นมันก็เลยยังมีความแบบรู้สึกว่ามันเปรี้ยวๆจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่สำหรับ Bleu de Chanel Parfum นะครับมันเหมือนกับมะม่วงที่แบบว่ามัน มันเป็นผลที่มันกำลังเต็มที่เต็มเต็งแล้วก็คือเหมือนมันลืมต้นไปแล้วไงครับ แล้วมันก็ให้กลิ่นที่แบบว่ามันดูรู้สึกแบบมันเป็นกลิ่นแบบ แนวแบบ ขรึมๆเข้มๆอะไรอย่างเงี้ยครับ drop ความเปรี้ยวของตัวเองลงมาให้อยู่ใน step ที่มันพอดีพอดีคงที่คงวาอะไรเงี้ยครับคงเส้นคงวาไม่ใช่คงที่คงวานะ ถ้า ให้เทียบความรู้สึกระหว่าง Parfum และ Eau de Parfum ว่าผมชอบตัวไหนมากกว่ากันตอนนี้คือผมคงยังบอกได้ไม่เต็มปาก เพราะว่าผมยังไม่ได้ทำการลองใช้เจ้า ตัว parfum เนี่ยครับทั้งวี่ทั้งวันเนาะแต่สำหรับ Eau de Parfum เนี่ยผมผ่านร้อนผ่านหนาวกับมันมามากมายแล้ว ผมก็เลยสามารถที่จะบอกได้ว่า Bleu de Chanel Eau de Parfum คือน้ำหอมอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบใช้นะครับ อาจจะไม่ได้ถูกอกถูกใจที่บอกว่าใช้ได้ตลอดเวลา เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าบางช่วงที่ผมรู้สึกว่าอารมณ์ผมไม่ค่อยโอเคนะครับ อาจจะแบบว่าหัวเสียเรื่องงานงานยุ่งอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยครับ ถ้าเกิดใช้ Eau de Parfum เนี่ยในวันนั้นผมอาจจะรู้สึกแบบหงุดหงิดสักหน่อยหนึ่ง moody moody อะไรเงี้ยครับรู้สึกหงุดหงิดฉุนเฉียวอะไรเงี้ยครับและอาจจะพาให้เวียนหัวได้ในวันนั้น แต่จริง ๆ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าวันไหนแบบว่าเราไม่ได้แบบอะไรมากมาย เป็นวันที่แบบสบายๆชิลๆ Eau de Parfum โอเคโอเคมากๆเลยกลิ่นมันดีอยู่แล้วนี่แหละนะแต่สำหรับ parfum เนี่ยเดี๋ยวผมคงต้องใช้เวลาครับศึกษาเขาอีกสักหน่อยหนึ่งแต่เบื้องต้นกลิ่นชอบครับ ผมรู้สึกว่ากลิ่นเขามีมิติ คือมีมิติดีขึ้นกว่าตัว Eau de Parfum อ่ะคือมันให้ความรู้สึกที่แบบ เนี่ยตอนนี้ผมฉีดเข้าที่ <laughs> เมื่อกี้นี้ฉีดตรงนี้เนาะตรงคอผมเนี่ยผมรู้สึกว่ากลิ่นเนี่ยมันให้ความรู้สึกแบบ โอเคอะออกแนว woody มีความ fresh spicy ที่แบบว่าชัดเจนครับ ถ้าเราเปรียบเทียบกับบ้านข้างเคียงของเขาครับ Chanel ก็คือ Dior เนาะอย่าง Dior Sauvage ที่มีหลายๆคนนะครับพยายามที่จะเชื่อมโยงกลิ่นของ Dior Sauvage เข้ากับ Bleu de Chanel Eau de Parfum หรือ Eau de Toilette เนี่ยส่วนตัวผมเองผมก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ได้ใกล้เคียงอะไรกันขนาดนั้นที่จะมาเชื่อมโยงกันถึง ถ้าพูดถึงลักษณะของการ blend กลิ่นของน้ำหอมในลายเดียวกันแต่เป็นการ flanker ออกมาเนี่ย Dior Sauvage Eau de Parfum ตัวนั้นเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีลงตัวผมเคยได้บอกไปว่า ถ้าเกิดคนที่อยากจะใช้น้ำหอมของ Dior Sauvage แต่ยังไม่เคยลองแม้กระทั่ง Eau de Toilette หรือ Eau de Parfum เลยเนี่ยผมแนะนำให้ไปหา Eau de Parfum เพราะว่ามันออกมามัน blend กลิ่นออกมาได้ลงตัว แล้วมันก็เหมาะเจาะมากๆ ถ้าเกิดว่าไม่เคยได้ลองกลิ่นของ Eau de Toilette เนี่ยถ้าเกิดไปลองแล้วเนี่ยอาจจะชอบ Eau de Parfum มากกว่าหรือ Eau de Parfum มากกว่านะแต่โดยเนื้อแท้ของกลิ่นแล้วเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกันอยู่ในลายของมันเอง แต่ถ้าเกิดเป็นผมเนี่ย สำหรับ Dior Sauvage ผมจะชอบตัว Eau de Parfum มาในตัวของ Bleu de Chanel Parfum แล้วก็ Eau de Parfum แล้วเนี่ยถามว่าผมชอบตัวไหนมากกว่ากัน ในเบื้องต้นของความรู้สึกของผมเองแล้วเนี่ย ผมค่อนข้างที่จะให้กับเจ้า Parfum ครับ คือไม่ใช่ว่ามาทีหลังแล้วดังกว่าอะไรแบบนั้น แต่ก็ต้องยอมรับครับว่า คือ การที่เขา blend กลิ่นออกมาใหม่ และคือเขาปรุงให้มันแบบว่า มีอะไรที่มัน ที่มันมีความแปลกใหม่ออกมาเนี่ยผมเชื่อว่าเขาต้องทำให้มันดีขึ้นเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสิ่งที่มาทีหลังเนี่ยก็ไม่ใช่ว่ามันจะดีกว่าตัวที่มีอยู่แล้วเสมอไป แต่สำหรับผมเนี่ย ในตัว Bleu de Chanel เนี่ยครับผมยังรู้สึกว่าเออเฮ้ยตัว Parfum เนี่ยครับมันมีความน่าสนใจ นะครับในขณะที่ Eau de Parfum หรือ Eau de Toilette มันก็ทำได้ดีอยู่แล้ว แต่ตัว Parfum เนี่ยผมว่า Chanel ทำออกมาได้ดีมากยิ่งขึ้นออกไปอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยผม สำหรับ first impression ของผม ถ้าให้คะแนนเต็ม 10 ผมให้ Parfum 9.5 หรือเกือบเกือบเต็มเลย เพราะว่าในความรู้สึกของผมเองเนี่ย ถ้าเกิดคุณชอบกลิ่นของ Bleu de Chanel อยู่แล้วเนี่ย คุณน่าที่จะยังโอเคกับมันอยู่ และสิ่งที่คุณจะได้เพิ่มเติมคือ ความ safe sense ของกลิ่น ความสุขุมของกลิ่น และก็ความมีระดับของกลิ่นเนี่ย ตัว Bleu de Chanel Parfum นะครับ ผมว่าเขามีให้คุณอย่าง เต็มๆเลยนะครับ เป็นกลิ่นที่ ให้ลักษณะของผู้ชายที่ดูแบบยังมีความเป็นสุภาพ มีความเป็นสุภาพบุรุษที่แบบว่าดูแบบมีความสุขุมนุ่มลึกที่สาวๆ หลายๆ คนปรารถนาให้พึงมีอะไรเงี้ยครับ ผมมองว่า Bleu de Chanel Parfum เนี่ยเข้ามาตอกย้ำในโจทย์นี้ของเขาเนี่ยได้อย่างลงตัวมากขึ้น และทำได้โอเคมากๆเลยเนี่ยครับ ก็ถือว่านี่คือ first impression ที่ผมอยากจะบอกต่อความรู้สึก สำหรับเจ้า Bleu de Chanel Parfum นะครับที่ผมมีนะครับให้กับทุกๆคนได้ชมกัน ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเฝ้ารอที่จะอยากเห็นความรู้สึกของผมเนี่ยครับว่าเป็นยังไงบ้างเพราะมีหลาย ๆ คนมาถามหลังไมค์เยอะมากเลยว่าเมื่อไหร่พี่เป้จะเอา Bleu de Chanel Parfum เนี่ยมาทำรีวิวให้กับพวกเราได้ชมกันบ้างนี่วันนี้ผมก็เลยเนี่ยครับถือโอกาสผมได้มาแล้วก็รีบเลยครับที่จะมาบอกต่อความรู้สึกของผมที่มีต่อ Bleu de Chanel Parfum ตัวนี้ ยังไงก็ หวังว่าทุกๆคนคงจะชอบกัน แล้วก็ยังไงก็ฝากให้ไปเดินดมนะครับ ไปเดินชมแล้วก็ไปเดินดมกลิ่นของเขาที่เคาน์เตอร์แบรนด์ของ Chanel ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศนะครับ ที่มีเคาน์เตอร์แบรนด์ของ Chanel อยู่ ลองไปพิสูจน์กลิ่นดูว่าเฮ้ยมันโอเคจริงไหมลองดูนะครับ น่าจะถูกใจกัน ครับวันนี้ผมก็หวังว่าทุกๆคนนะครับที่เป็นสาวกของ Chanel ครับคงจะชื่นชอบกันสำหรับรีวิวตัวนี้กับ Bleu de Chanel Parfum ขวดนี้จากเปเป้ ละลายพันธุ์ยังไงก็ขอฝากติดทุกๆคนนะครับติดตามผลงานของเปเป้ ละลายพันธุ์ต่อๆไปนะครับผมก็จะทำรีวิวน้ำหอมออกมาเรื่อยๆ แล้วก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามผมครั้งแรกก็ฝากกดติดตามผลงานกด Subscribe ให้กับเปเป้ ละลายพันธุ์ด้วยนะครับ ก็จะได้เห็นหน้าเห็นตากันต่อไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะนำเสนอกับสิ่งที่มันหอมๆให้กับทุกๆคนนะครับได้ชมกันอยู่เสมอๆเลย วันนี้ก็ฝากไว้กับผลงานตัวนี้ของ Bleu de Chanel Parfum เอาไว้ในอ้อมใจด้วยวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again.